สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟดประกายแสงนัตตี้นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม HOK นะครับผมที่ผมจะทำการแข่ง แล้วก็ผมได้รับการเชิญจาก Frozenkiss นะครับมาร่วมซ้อมทีมนะครับผมก็คือเราแข่งกันไปแล้วล่ะ วันที่ 30 นะครับ อันนี้ผมอัดตั้งแต่วันแรกที่เราซ้อมกันเลยนะครับผมซึ่งมีแค่ผมกับ Frozenkiss ที่อยู่ในทีมของการแข่งขันนะครับผมส่วน Frozenkiss ก็พา support ตัวตึงมาร่วมซ้อมด้วยนะครับ ก็บอกได้เลยว่า อันนี้ขออนุญาต Frozenkiss แล้วนะ แล้วก็ <laughs> อันนี้คือครั้งแรกเลยนะ วันแรก วันแรกเนี่ยผมอัดวันพฤหัสนะครับผมแข่งวันที่ 30 วันอาทิตย์นะครับ
The music.
อ่ะ HOK เนี่ยมันก็คือต้นฉบับ ROV นั่นแหละครับ ก็คือ skill อะไรหลายๆตาหลายๆอย่าง แล้วก็ฮีโร่ตัวละครจะนำ ROV ไปนิดหน่อยนะครับผมก็นำไปมันบางตัวมันก็จะไม่เหมือนกัน บางตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมบางตัวริโป้เหมือนกันนะครับผมริโป้อ่ะชื่อริโป้เหมือนกันแต่ว่าริโป้ใน HOK คือมาลอด <laughs> ก็จะแบบต้องทำความเข้าใจใหม่นิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะถ้าเล่น ROV มาเล่น HOK ได้แน่นอนนะครับผมก็อันนี้ผมโหลดเซิร์ฟเวอร์บราซิลมานะ ในตานี้นะครับก็ผมเล่นเฟนิกนะเป็นเฟนิกนะครับของ ROV นะครับส่วนของ Frozenkiss เล่นเป็นเตี่ยวเซียนนะครับส่วน support เป็นหมิงนั่นเองนะครับผมก็ทีมนี้ไปดูกันนะครับผมในเกม อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะที่บอกว่าเพิ่งเข้าเกมมาเลยไม่ได้เกมแรกของการเล่น HOK นะแต่เป็นเกมแรกที่ผมเล่นร่วมกับ Frozenkiss นั่นเองนะครับผม อ่ะผมก็เล่น jungle นะครับก็เล่นเป็นเฟนิกครับแน่นอนครับว่า
Justice.
ก็เป็นป่าได้นะครับสำหรับเฟนิกเป็น carry นะครับเป็น carry เป็นตัวตีไกลนะครับผมก็เป็นตัวเจ้าผมจำชื่อมันไม่ได้ด้วยคือเกมเนี้ยมันจำชื่อยากมากนะครับผมแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะคุ้นชินเองนะครับผมก็เหมือนเราเล่น ROV แรกๆแหละ ประมาณนั้นนะครับก็แน่นอนครับปากงจักรเนาะปากงจักรแล้วก็มี punish นะเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันเลย แต่ creep ของ HOK เนี่ยมันจะมี4กองนะครับผมมันมี4กองมันมีข้างบนด้วยนะ มันมีข้างบนด้วยแต่ว่าผมไม่ฟาร์มนะผมฟาร์มแบบ ROV เลยก็คือ ฟาร์มตรงนี้เสร็จFrozenkiss ได้ first blood ไปแล้วนะครับตรงนี้บอกเลยว่า ช่วงแรกช่วง Silver กับ Gold ยังไงก็น่าจะเล่นง่ายแหละเพราะว่ามันอยากให้ผู้เล่นได้เล่นอันนี้ลง rank ด้วยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู skill ของเจแนนนะครับผมให้ดูสกอร์ของเจแนนด้วยสกอร์บอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมโหดมากๆนะครับ MVP 2 ตาเลยอะ นะครับ เอาล่ะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนี่ buff แดงครับเป็นไงเท่ไหมเท่จัดนะครับผม แล้วก็มันจะดูลกๆไม่ค่อยเหมือน ROV นะใน map นะครับผมเจแนนได้อีกแล้ว ตรงนี้ อัพเป็นเวล4มาครับ ก็ตีไป มัน map มันจะดูแบบมันดูมี detail นะครับไม่ดูโล่งๆแบบ ROV พอเล่น HOK ไปสักพักหนึ่งอะพอกลับไปเล่น ROV อะอันนี้ผมใช้ ulti นะปึ๊บโอ้โหแช่สวยครับตรงนี้ระเบิดเปี้ยงแน่นอนฮะโอ้โหแล้วผมก็ไปต่อครับ พอกลับไปเล่น ROV อ่ะมันจะดูรู้สึกว่า map มันดูโล่งๆนะครับผม map มันดูโล่งๆแต่จริงๆก็ map พอๆกันนะฮะ ตรงนี้แตกไปโอเค ผมมาดูลาดราวนะ แล้วก็ object ใหญ่นะครับมันจะเกิดช้ากว่านะมันจะเกิดช้ากว่า ROV นะครับโอ้โหเจแนนคิวรัวๆนะจังหวะนี้ เตี่ยวเซียนนะฮะเตี่ยวเซียนก็ปรับเหมือน ROV นะครับตรงนี้ที่สามารถ โยน ulti ได้นะ วาง ulti ได้ไม่ต้องยืนอยู่เฉยๆแล้วนะสำหรับเตี่ยวเซียนก็ซึ่งดีมากๆเลย นะเดี๋ยวผมจะพูดชื่อของ ROV ไปก่อนนะเพื่อจะได้เป็นการปรับไปพร้อมกันนะครับเพราะว่า ทุกวันเนี้ยที่ผมเล่นอ่ะ ผมอัดคลิปย้อนหลังใช่ไหม ผมยังจำชื่อตัวละครไม่ได้เลยครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะคือผมอัดมาตั้งแต่วันพฤหัสอันนี้ผมมาอัดอีกทีอัดเสียงเข้าไปอีกทีนึงนะครับว่าตอนเล่นอ่ะ ผมไม่ได้ทำการบันทึกเสียงไว้นะครับผม ไม่ได้คุยกันนั่นแหละนะครับผมไม่ได้คุยกัน เพราะว่าตอนที่ผมเล่นอยู่ยังไม่ได้สะดวกเปิดไมค์นั่นเอง โอเคตรงนี้ไปบอกเลยว่า sup ก็ตึงเหมือนกันนะครับ sup ที่ Frozenkiss พามานะครับบอกเลยว่าหมิงเนี่ยโอ้โห ฮิวผมยับยับฮะ <laughs> ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยก็ช่วยกันฟาร์มฮะ ตามนี้ carry ของ HOK เนี่ยผมบอกเลยว่าเกิดไวแล้วตีแรงมากๆเลยนะฮะ HOK มันเป็นแบบสเกลของ carry อ่ะบอกเลยว่าตีแรงมากตีแรงมากจริงๆเกิดง่ายด้วยนะครับโอ้ยอันนี้หลุด <laughs> ตีแล้วหลุดออกมาโอ้ยแล้วมันไป control อะไรวะเนี่ยเลยต้อง โยกมาตรงนี้นะ โอเคฮะทีมเราก็ kill ได้เรื่อยๆนะอีก2ตัวผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นอะไร นะครับผม ก็เล่นตามมีตามเกิดไปก่อนครับ เล่นตามความเข้าใจใน ROV ของผมอะ นะครับผมอ่ะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตรงนี้ตีไปเรื่อยๆเอา buff ฟ้ามานี่ฮะมันมีกอง creep ตรงนี้ด้วยนะ1 creep ตรงนี้ฮะ อันนี้เขาจะมาเวท จะมาเวทจะมาเวทไม่ได้ละตรงนี้ผมแย่แล้วเรียบร้อยโดนนาตยาฉี่นะ นี่ฮะที่เห็นนี่ฮะนาตยาครับ ตายไปแล้ว1ฮะ แตกให้กับตัวแรกของทีมฮะโอ้โหล้ำไปหน่อยโอ้โหแล้วเจนแนนเรียบร้อยฮะโอ้โหแช่ไปจังหวะนี้ฮะสวยงามจัดๆจริงๆฮะ โอ้โห แล้วก็ผมเกิดก็รีบเลยฮะรีบขึ้นไปกันบนครับจะกันทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้คือ <laughs> แต่ว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับสำหรับตานี้ครับไม่น่าจะยากเท่าไหร่แล้วผมแตกอยู่คนเดียวด้วยนะครับผม ปึ๊บไปไม่ถึงนะ เคลียร์ creep กันไปครับตรงนี้ โอ้แล้วเขาเข้าครับอ้าวเข้ามาอย่างนี้ผมก็ตีดิฮะผมก็สู้ดิฮะสู้ดิฮะจังหวะนี้ ระเบิดฮะตัวแตกฮะเรียบร้อยฮะ แต่ว่าช่วงแรกๆจะจบไวอยู่นะ
You have the right to remain silent.
ป้ อมมัน
Anything you say can and will be used against you.
4 นาทีมันยังมันตีได้เลยนะมันไม่มีก่อป้อมนะครับมันไม่มีก่อป้อมมันคือมันมาถึงมันตีได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดยศสูงขึ้นไปแล้วมันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงแรกๆมันเหมือนจะให้ผู้เล่นเล่นง่ายๆอยู่นะ ตรงนี้ ตีไป เข้ามาอย่างนี้ผมก็สไลด์ออกแล้วก็ค่อยๆตีเรียบร้อยครับตัวแตกฮะ
Copy that.
นี่ฮะ แล้วก็โอ้โหนี่ฮะเจแนนไปสุดฮะ นี่ฮะโยนอันติมาครับแล้วก็ตีไปครับตรงนี้
Full of secrets.
ผมย้ำอีกทีนึงนะเผื่อใครมีคำถามนะครับโหลดยังไงนะครับสำหรับ iOS เนี่ยผมเปลี่ยนแอปเปลี่ยน Play Store นะ App Store หรือ Play Store นะ App Store เปลี่ยน App Store เป็นบราซิลนะครับเป็นประเทศบราซิลแล้วก็ไปโหลด HOK นะครับส่วนใครที่เล่น Android นะครับ Android ไปโหลดบนเว็บไซต์หลักนะครับเว็บไซต์หลักของ HOK นะครับโหลดเป็น APK มานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนั่นเองนะครับผมก็ไม่ยาก เลยนะครับผม iOS เปลี่ยนประเทศส่วน Android ไปโหลดบนเว็บได้เลย เข้าเว็บเบราว์เซอร์ตามปกติเลยฮะเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ search Google search HOK แล้วก็เข้าเว็บหลักมันแล้วก็ไปโหลด APK มานะครับผมโหลด APK เสร็จปุ๊บก็นี่เลยอ๋อตัวนี้จะเป็นเฮเลนนะครับที่ตามผมมาเนี่ยมันฮิลได้นะฮะ จังหวะนี้โอ้โหผมติดทีนะ ผมเลือดไม่พร้อมนะครับไม่ได้ไปบวกด้วยนะครับผม ตรงนี้มารวมกรุ๊ปกันอีกทีนึงครับหมิงก็พยายามฮิวให้ผมครับเป็นไงฮะโอ้ตึงจัดครับฮิวทีเลือดเกือบเต็มฮะ โอ้โหขอ buff ฟ้าก่อนฮะ buff ฟ้าก่อนฮะ buff สำคัญนะตรงนี้ ตีไปครับ เอาง่ายๆเล่นทุกอย่างเหมือน ROV เลยครับอันนี้ผมไม่ได้เซตของอะไรเลยนะเซตของตามที่ปกติที่เหมือนเล่น ROV เลย ไปจังหวะนี้ผมมากัน ให้เพื่อนโอ้แต่ตรงนี้ผมรู้สึกผมจะตายนะผมตายเพราะนาตยาอีกแล้วนะครับผม นาตยานี่เล่นผม2รอบแล้วนะ อันนี้เพื่อนช่วยแก้แค้นไปครับ ตรงนี้จิ้วจิ้วโอ้โหหมิงอย่างเถื่อนนะหมิงอย่างเถื่อนนะตรงนี้ไล่ Frozenkiss ก็ป่า slow ตีไปอีกทีนึงเรียบร้อยฮะ โอ้โห บอกเลยว่าคู่นี้นี่เถื่อนจริงๆฮะเถื่อนจริงๆนะครับผม แต่เดี๋ยวผมให้โบนัสดูอีกรอบนึงนะครับผม คลิปนี้จะใจดีเป็นพิเศษหน่อยปกติผมลงคลิปพวก ROV กับพวก MOBA อะไรพวกนี้ผมจะลงแบบตาเดียวจบนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาโบนัสจบตานี้แล้วผมจะให้ดูตาที่2ต่อเลยนะครับผมให้ดูตาที่2แต่ผมไม่ได้พาก นะครับผมตาที่2เป็นเล่นผมเล่นอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันว่าผมเล่นตัวอะไรนะครับผม ตาที่2นะ อันนี้ตาแรกก่อนเดี๋ยวดูตาแรกน่าจะใกล้จบแล้วล่ะน่าจะใกล้จบแล้วตรงนี้ ตาแรกตาที่2 โอ้แล้วหลังจากนั้นก็คือซ้อมทีมกันพอมาครบ 5 คนแล้วอะเริ่มเจอตึงๆแล้วเริ่มขึ้นไปแพลตินัมกับ
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Diamond เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โฮเขาเล่นกันเถื่อนมากนะครับเขาเล่นกันแบบโอ้โฮสู้ไม่ได้เลยอะแบบ
Enemy has been slain.
อุ๊ยทำไมมันเขารู้จักตัวละครนะครับแบบว่าตัวละครเนี่ยสำคัญนะครับการเลือกตัว ถ้าสมมุติว่าเลือกตัวมาไม่มีตัว poke เลยไม่มีตัว
Legendary!
stun เลยอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ตัวแบบค่อยๆเรื่อยๆอะแพ้นะครับ <chuckles> เกมนี้คือแพ้ได้เลยนะครับอันนี้ตีแตกไปครับ
Enemy.
เรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a turret.
เกมแรกก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันต่อเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับคอมเมนต์กันมาด้วยนะตา2ผมเล่นอะไรใน ROV นะในตัวใน ROV นะ
Victory!
It's my debut. You'll come support me, right?
Let's enjoy today and not worry about tomorrow. Bottoms up!
Welcome to Honor of Kings.
Locked and loaded.
Enemy minions will arrive in 5 seconds. All forces, move out!
Surprise party in the brush.
Your struggle is truly inspiring.
First blood! An enemy has been slain.
<laughs> I'll be gone before you even hit the ground.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Take this! <laughs> Your struggle is truly inspiring.
Killing spree. You have slain an enemy.
Inspiration. <laughs> I'll be gone before you even hit the ground. Don't put down your cup, bottoms up! A sword on my hips and a song on my lips. That's how I go.
An enemy has been slain. You have been slain. Double kill.
<laughs> I'll be gone before you even hit the ground.
Killing spree.
<laughs> Your struggle is truly inspiring.
Rampage. An enemy has been slain. Rampage. An ally has been slain.
Unstoppable. Tower shields have been shattered. Catapult moving out. The Overlord and Tyrant have spawned. Your team has destroyed a turret. Godlike. Double kill.
I deliver swift justice.
Fabulous. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
A sword on my hips and a song on my lips. That's how I travel.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I'll be gone before you even hit the ground. Let's see you bury this.
You have been slain. Legendary. Good stuff.
A sword on my hips and a song on my lips. That's how I travel. Ah! <laughs>
Your team has destroyed a turret. Legendary. Double kill. An enemy has been slain. Triple kill. An ally has been slain.
I'll be gone before you even hit the ground. Cheers! Don't put down your cup, bottoms up! A sword on my hips and a song on my lips. That's how I travel.
You have slain an enemy.
You have been slain.
One bad.
Copy that.
<laughs> Your struggle is truly inspiring.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
<laughs> I'll be gone before you even hit the ground.
Unstoppable.
It's all about being sensitive.
You have slain an enemy. Legendary. Your team has destroyed a turret.
<laughs> I'll be gone before you even
Enemy killing spree. Shut down.
<laughs> Your struggle is truly inspiring.
Your team has destroyed a turret.
Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannons moving out.
Godlike. An enemy has been slain.
I'll be gone before you even hit the ground.
Killing spree. Double kill. Awesome.
A sword on my hips and a song on my lips. That's how I travel.
Unstoppable.
Don't put down your cup. Bottoms up. <laughs> Your struggle is truly inspiring. A sword on my hips and a song on my
An enemy has been slain. Shut down. Double kill. An ally has been slain.
<laughs> I'll be gone before you even hit the ground.
Enemy double kill. You have slain an enemy. Killing spree.
Inspiration. <laughs> Your struggle is truly inspiring. <laughs> I'm as fast as a shooting star. Don't put down your cup. Bottoms up. A sword on my hips and a song on my lips. That's how I travel.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Rampage. Double kill. Legendary. An enemy has been slain. Victory!
It's my debut. You'll come support me, right?